ดับเบิ้ลริชสินค้าใหม่มือหนึ่งทุกชิ้น เสื้อผ้ารองเท้าขีดละ ยี่สิบห้า บาทเท่านั้น ราคานี้เป็นราคาโปรโมชั่นนะคะสำหรับงาน ไอ ที จิปาถะเราขายเพียงขีดละ สามสิบห้า บาท เฉพาะวันนี้นะคะ วันที่ สิบหก ถึง สามสิบ พฤศจิกายนนี้ เท่านั้นสินค้าเอามารอบเดียวนะคะ หมดแล้วหมดเลยจ้า สินค้าเราขายชั่งพร้อมถุงชั่งพร้อมกล่องนะจ๊ะสำหรับสินค้าจิปาถะในถุงใส ลูกค้ากรุณาอย่าแกะออกนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเสียหายเนาะและถ้ารื้อดูแล้วกรุณาเก็บไว้ที่เดิมให้แม่ค้าด้วยจ้า ย้ำอีกครั้งนะคะ เสื้อผ้ารองเท้าขีดละ ยี่สิบห้า บาท งาน ไอ ที จิปาถะของใช้ต่างๆ ขีดละ สามสิบห้า บาท ใครเดินผ่านไปผ่านมาได้ยินเสียงนี้แล้วห้ามเดินผ่านเด็ดขาดนะคะ แล้วคุณจะเสียใจ สินค้าของเราเป็นสินค้าใหม่มือหนึ่งทุกชิ้น โกดังดับเบิลริชของเรานะคะนำเข้าของเองทุกชิ้น เลยได้ราคาถูกกว่าที่อื่น ใครจะมาซื้อขายจับจองมาเลือกเอาไปขายต่อก็ได้ เอาไปเป็นของขวัญปีใหม่ของขวัญคริสต์มาสก็ดี รีบเข้ามาเลือกเข้ามาตัดสินใจก่อนนะคะ สินค้าในร้านมีทั้งเสื้อผ้ารองเท้า ที่สำคัญคือถูกมาก ยิ่งเสื้อผ้าอันไหนที่เบาๆบางๆ ราคายิ่งถูกไปนะคะ ลูกค้าชอบอันไหนลองหยิบลองจับลองเอาไปชั่งดูเพื่อเปรียบเทียบราคาก่อนก็ได้ แม่ค้าร้านนี้ใจดีไม่ว่าเลยจ้า แต่กรุณาเอาเก็บที่เดิมด้วยถ้าลูกค้าไม่ชอบ ย้ำอีกครั้งเราจัดโปรโมชั่นตั้งแต่วันที่ สิบหก ถึง สามสิบ พฤศจิกายนนี้เท่านั้น ของเราเอามาเยอะมากแต่ระวังจะมีคนเลือกของที่คุณอยากได้ตัดหน้าไปก่อนนะคะ ถ้าคุณไม่เข้ามาดู ของใช้ไอทีมีทั้งหูฟังนาฬิกาแว่นตาไม่ว่าจะเป็นอะไรก็คุ้มสุดๆเลยค่ะ ได้ยินเสียงนี้แล้วห้ามเดินผ่านเด็ดขาดเข้ามาเลือกของก่อนได้เลยจ้า ลูกค้าเลือกของดีๆก่อนออกจากร้านนะคะ เพราะว่าสินค้าของเราซื้อแล้วไม่รับเปลี่ยนหรือคืนทุกกรณีจ้า